รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Monday Night ที่มาพร้อมกับความเคลื่อนไหวในแวดวงกีฬานะคะ รวมถึงความเคลื่อนไหวในแวดวงยานยนต์กับเราสองคนเป็นประจำทุกคืนวันจันทร์ทาง Modern Night TV ค่ะ
ช่วงนี้นะคะ อากาศในบ้านเราเนี่ยช่วงเช้ากับช่วงค่ำก็อากาศกำลังสบายเนอะพี่ออยแต่ว่าตอนกลางวันเนี่ยโอ้โหร้อนมากๆเลยค่ะ
ใช่ ร้อนมากจริงๆค่ะ และในปีนี้นะคะ เราจะต้องเจอแน่นอนนั่นก็คือการจราจรที่แน่นเอียดแล้วก็ติดขัดมากขึ้นยิ่งกว่าเดิม
ใช่แต่ก่อนนะพี่ออยหนิงเผื่อเวลาแค่ชั่วโมงเดียวเนี่ยสบายๆเดี๋ยวนี้นะคะชั่วโมงครึ่งก็แทบจะไม่ทันเลย
รถติดมากๆนะยังไงก็ใช้รถใช้ถนนกันอย่างระมัดระวังนะคะทำตามกฎจราจรค่ะ เพราะว่ารถเยอะอันตรายก็ยิ่งเยอะเพิ่มมากขึ้นค่ะ ช่วงหน้านะคะก็จะมีความเคลื่อนไหวในแวดวงกีฬามอเตอร์สปอร์ตมาฝากในช่วง Auto Update ค่ะ
Auto Update สนับสนุนโดย อาคารศรีวรจักร กู๊ดเยียร์ รถจักรยานยนต์ฮอนด้า
เริ่มต้นปีมานะคะทาง AP Honda ก็ได้สร้างความยิ่งใหญ่ค่ะ ให้กับวงการรถจักรยานยนต์ค่ะนั่นก็คือการเปิดตัวรถจักรยานยนต์ทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกันเป็นการเอาใจสิ่งนักบิดทั้งหลายค่ะ
และหนิงเชื่อนะคะว่า 3 รุ่นนี้นะคะจะต้องถูกใจคอ2ล้อกันอย่างแน่นอนค่ะเท่านั้นยังไม่พอค่ะเรายังมีความเคลื่อนไหวในฤดูกาล 2013 ของเจ้าฟิล์มรัฐภาควิไลโรจน์นักแข่งจากทีมไทย Honda Gresini มาฝากกันด้วยค่ะรายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
Honda เปิดตัวรถใหม่ 5 รุ่นรับศักราชปี 2013 AP Honda สร้างความยิ่งใหญ่รับศักราชใหม่อย่างสมศักดิ์ศรีผู้นำวงการรถจักรยานยนต์ไทย ด้วยการเปิดตัวรถรุ่นใหม่พร้อมกันในครั้งเดียวถึง 5 รุ่นได้แก่ Honda MSX 125 ซึ่งเปิดตัวและวางขายที่ประเทศไทยเป็นประเทศแรก รุ่นต่อมาคือ Honda รุ่น Forza 300 รถบิ๊กสกูตเตอร์ระดับพรีเมียมซึ่งถือว่าเป็นรถรุ่นแรกในตระกูลนี้ค่ะ ซึ่งก็ได้รับการติดตั้งเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ทำให้ขับขี่ได้ยาวไกลยิ่งขึ้น อีกรุ่นที่น่าสนใจไม่แพ้กันได้แก่ Honda CRF 2500M มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่ให้ดูโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้นกว่าเดิมด้วยเฉดสีแบบ two-tone และรุ่นสุดท้ายได้แก่ Honda Wave 110i รถครอบครัวที่ได้รับความนิยมอย่างมากในปี 2012 มาพร้อมกับกราฟิกและโทนสีใหม่ล่าสุด
วันนี้เราออกรถ 3 รุ่นเป็นใหม่รุ่นใหม่เลยนะครับ คือรถ 1 คือ MSX 125 เป็นรถNaked Sport 125 cc นะครับ เป็นรถที่สนุกสนานมาก เหมาะกับกลุ่มวัยรุ่นที่ชอบขับขี่อย่างสนุกนะครับ รุ่นหนึ่ง และอีกรุ่นหนึ่งคือรุ่น Forza เป็น AT ระดับ High Class นะครับ รุ่นนี้เนี่ยเราจะวางตลาดในไตรมาสที่ 3 นี้นะครับ ส่วน MSX นั้นจะวางตลาดในเดือนนี้นะครับ รุ่นที่ 3 ที่พูดถึงคือรุ่น CRF รุ่น Motard นะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่จะวางตลาดในเดือนในไตรมาสที่ 1 นี้เหมือนกันนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยนะครับ สามารถ เข้าไปที่ร้าน Wing Center นะครับของเราที่มีอยู่ทั่วประเทศไปชมได้นะครับใน 3 รุ่นนี้นะครับ
บรรยากาศงานเต็มไปด้วยความคึกคักของสื่อมวลชนและผู้ที่คลั่งไคล้ในความเร็ว โดยทาง Honda ได้จัดโชว์การ drift รถจาก stunt ชาวอเมริกาสร้างความฮือฮาได้ไม่น้อยค่ะ งานนี้หนุ่มฟิล์มรัฐภาคนักบิดหนึ่งเดียวของไทยในรายการ World GP รุ่น Moto2 ได้ให้เกียรติมาร่วมงานพร้อมเปิดเผยถึงความพร้อมในการแข่งขันค่ะ
สำหรับอาการบาดเจ็บของผมที่แขนขวาเนี่ยเราก็ได้ไปทำการผ่าตัดที่ประเทศอิตาลีมา เพราะว่าเรื่อง arm pump เนี่ยทางนักแข่งทางส่วนนู้นเนี่ยทางรุ่น MotoGP เนี่ยเขาผ่าตัดกันเกือบทุกคนนะเพราะว่าอาการนี้เนี่ยจะเป็นโดยเฉพาะกับนักแข่ง ที่มีอาการใช้เบรกค่อนข้างหนักแล้วก็เปิดคันเร่งเนี่ยผมเลยไปทำการผ่าตัดตรงนี้ออกมาก็คือ ตอนนี้แผลเนี่ยก็แห้งสนิทแล้ว ก็จะพยายามกลับไปฝึกซ้อมก่อนที่จะฝึกซ้อมที่นี่ก่อนฮะก็จะทำการ train ให้รู้ว่าแขนเรายังมีปัญหาอยู่หรือเปล่า จะได้เตรียมความพร้อมก่อนที่จะเปิดฤดูกาลครับ
ก็อยากจะให้ แฟนๆที่ติดตามพี่ๆสื่อมวลชนนะครับ ช่วยกันเขียนเชียร์ฟิล์มนะครับ เป็นกำลังใจคนละเล็กคนละน้อยนะครับ เชื่อว่าความฝันของฟิล์มอยู่ใกล้ๆนี้จะต้องเป็นจริงไหมนะครับ เราจะช่วยกันเฮร้องเพลงชาติกันทั่ว ทั้งสนามเลยนะครับผม
แฟนๆชาวมอเตอร์สปอร์ตก็คอยติดตามให้กำลังใจและติดตามเชียร์น้องฟิล์มนักบิดหนึ่งเดียวของไทยในเวทีโลกด้วยนะคะ
ส่วนช่วงหน้านะคะ เราสองคนค่ะก็จะพาไป on tour กันให้ทั่วพิพิธภัณฑ์ชาวบางกอกเลยค่ะ ตอนนี้พักกันแป๊บเดียวค่ะ
Auto on Tour สนับสนุนโดย Isuzu D-Max รุ่นพิเศษ X Series Love Sound Car Audio Lipo
อย่างที่ได้บอกเอาไว้นะคะว่าช่วง Auto on Tour ค่ะเราสองคนก็จะพามา on tour กันที่นี่ค่ะพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นกรุงเทพมหานครเขตบางรักหรือว่าพิพิธภัณฑ์ชาวบางกอกนั่นเอง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นความเป็นมาของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
ประวัติความเป็นมาของที่นี่นะพี่ออยแต่เดิมเนี่ยที่ดินตรงนี้เป็นของอาจารย์วราพรสุรวดีท่านก็ได้ยกให้เป็นพิพิธภัณฑ์เพื่อให้คนรุ่นหลังเนี่ยได้ศึกษาหาความรู้แล้วก็เป็นศิลปะแบบตะวันตกกับตะวันออกผสมผสานกันด้วย
อาคารที่เรายืนอยู่นี้นะคะก็มีอาคาร2ชั้นค่ะสมัยก่อนเนี่ยเขาใช้งบประมาณในการสร้างแค่ 2,400 บาทเอง
สมัยก่อนก็ต้องเยอะมากแล้วแหละ
ใช่ซึ่งห้องนี้นะคะก็เป็นห้องหนังสือที่รวบรวมส่วนใหญ่จะเป็นหนังสือการแพทย์ค่ะของคุณหมอฟรานซิสคริสเตียนค่ะซึ่งเป็นคุณพ่อของอาจารย์วราพรนั่นเองค่ะส่วนใหญ่หนังสือก็จะนี่เลยค่ะอยู่ในตู้
เก่าแก่มากค่ะ
และตอนนี้นะคะเราสองคนก็ขึ้นมาที่ชั้น2ของอาคารแล้วค่ะก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนนั่นเอง
ใช่แล้วค่ะอย่างที่เคยบอกไว้นะคะว่าได้รับอิทธิพลจากตะวันตกก็ดูได้จากเตียงนอนพี่ออยจะเป็นเตียงแบบเสามุ้งนะคะได้รับอิทธิพลมาจากฝรั่งเศสค่ะ
โอ้สวยงามมาก
และตอนนี้นะคะเราสองคนก็อยู่ในส่วนของพิพิธภัณฑ์ค่ะที่เอาไว้จัดแสดงเครื่องครัวเครื่องใช้ของโบราณค่ะ
ใช่ที่เราไม่ได้ค่อยได้พบเห็นในสมัยนี้เนาะเรียกได้ว่าได้กลิ่นอายของความเป็นแบบรัตนโกสินทร์มาก ในส่วนนี้นะคะก็เป็นส่วนของครัวค่ะในสมัยโบราณนั่นเองค่ะนี่มีกระทะที่แบบขนาดใหญ่มากสมัยนั้นนะคะแน่นอนใช้ฟืนค่ะในการทำอาหาร ถ้าเราอยู่ในสมัยนี้ก็คงหาทำอะไรกินไม่ได้แล้วล่ะเพราะว่า
สมัยแบบใช้ถ่านจุดอะพี่ออย
สมัยนี้เราใช้แต่ไมโครเวฟค่ะคุณผู้ชม
ส่วนทางขวามือของนี้นะคะก็คือเครื่องโม่แป้งนั่นเองค่ะพี่ออยเขาโม่กันยังไงอะ
ไม่รู้ก็ใช้แต่แรงคนอะสมัยนั้นอะไม่มีเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรใดๆทั้งสิ้น ในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของเครื่องใช้ไม้สอยต่างๆค่ะในการซ่อมหรือว่าการเป็นอาวุธก็ได้ไม่ว่าจะเป็นมีดค่ะเป็นจอบเสียมหรือว่าเป็นกรรไกรตัดหญ้ามีหมดเลย
มีบัวรดน้ำแบบโบราณด้วย Auto on Tour สัปดาห์นี้นะคะ เราก็ได้ความรู้มากมายเลยจากที่นี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์ค่ะ รวมไปถึงได้ชมนะคะข้าวของเครื่องมือเครื่องใช้ในสมัยโบราณค่ะ และที่สำคัญคือได้เรียนรู้ถึงความเสียสละที่คนคนหนึ่งอ่ะจะยกทรัพย์สินยกบ้านยกที่ดินนะคะ ให้เป็นสมบัติของชาติค่ะ ให้คนรุ่นหลังเนี่ยได้มาเรียนรู้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถแวะเวียนกันมาได้เลยค่ะ ที่นี่นะคะ เปิดวันพุธถึงวันอาทิตย์ค่ะอยู่ 2 วันนะคะ วันจันทร์กับวันอังคารค่ะ ก็สามารถมากันได้ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณ Isuzu D-Max รุ่นใหม่ X Series ค่ะสำหรับการ on tour ในวันนี้ค่ะ
ส่วนตอนนี้เราไปชมภาพบรรยากาศพิธีมอบรางวัลการประกวดภาพถ่ายในหัวข้อ Isuzu ยิ้มจากใจให้เมืองไทยคืนสู่เมืองยิ้มกันเลยค่ะ
อีซูซุจัดพิธีมอบรางวัลการประกวดภาพถ่ายในโครงการ อีซูซุยิ้มจากใจให้เมืองไทยคืนสู่เมืองยิ้ม แก่ผู้ชนะเลิศและรองชนะเลิศ มูลค่ารางวัลกว่า 650,000 บาท ซึ่งเป็นโครงการที่สร้างสรรค์ขึ้นในวาระครบรอบ 55 ปี ของการดำเนินธุรกิจของกลุ่มอีซูซุในประเทศไทย และในโอกาสครบรอบ 1 ปีของโครงการ อีซูซุยิ้มจากใจ ที่กลุ่มอีซูซุในประเทศไทยได้รวมพลังยกระดับงานด้านบริการลูกค้าด้วยหัวใจ โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างบรรยากาศแห่งรอยยิ้มให้เกิดขึ้นทั่วประเทศ เพื่อให้เมืองไทยกลับสู่สมญานามสยามเมืองยิ้มอีกครั้ง ซึ่งโครงการนี้ได้รับการตอบรับอย่างท่วมท้น และมีผู้ให้ความสนใจส่งภาพถ่ายเข้าร่วมประกวดมากกว่า 5,000 ภาพ โดยการประกวดภาพถ่ายได้แบ่งการตัดสินออกเป็น 2 ส่วนด้วยกัน ได้แก่การตัดสินโดยคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิคัดเลือก 55 ภาพ และการตัดสินจากผลโหวตของประชาชนเพื่อรับรางวัลขวัญใจมหาชนอีก 3 รางวัลค่ะ
สนับสนุนโดย ผ้าเบรกเบนดิกซ์ ยางบริดจสโตน ชุดตกแต่งรถยนต์โตด้า
มาถึงช่วง Auto Variety กันบ้างค่ะ สัปดาห์นี้จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างตามไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Auto Variety วันนี้ครับเราจะมาแนะนำรถรุ่นไหนให้ท่านผู้ชมได้รู้จักครับพี่โต
ก็ตอนเนี้ยที่เรามองเห็นบนท้องถนนเรื่อยๆเนี่ยนะจะมีอยู่รถคันหนึ่งซึ่งหน้าตาเนี่ยเขาเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย
ครับ ครับ
นะก็เป็นรถมินิ
ครับ
นะคราวนี้เนี่ยในอาทิตย์นี้เนี่ยก็จะพาไปรู้จักกับมินิคูเปอร์
ครับ
ก็สำหรับมินิตัวนี้เนี่ยก็เป็นที่ได้ไปลองมาเนี่ยก็เป็นมินิคูเปอร์ D นะฮะก็คือมีอักษร D ซึ่งหมายความว่าเป็นรถที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซล
ครับ
นะฮะ คันนี้เนี่ย
เครื่องยนต์เป็นไงพี่กี่ซีซีครับ
2,000 นะฮะก็คือ 2.0 ลิตร
2,000 ใช่ไหม ครับ
นะครับแล้วก็แต่ว่าถ้า เมื่อเรามองกับตัวเครื่องยนต์เก่าที่เป็นเครื่องยนต์เบนซินเนี่ย
ครับ
ความรู้สึกของคนขับเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าคือถ้าเกิดว่าเราดูจากตัวเลขดูจากแคตตาล็อกเนี่ยนะ
ครับ
ก็จะรู้สึกว่าแรงม้าเนี่ยมันน้อยกว่าเครื่องยนต์เบนซิน
ครับ
นะครับแต่ว่ามันมีสิ่งที่ชดเชยมาให้ในเรื่องของแรงบิดเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยจะมีแรงบิดที่สูงกว่าเครื่องยนต์เบนซิน
ครับ ครับผม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือจะประหยัดน้ำมันกว่า
ครับ
ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นจุดขายอีกจุดหนึ่งของมินิคูเปอร์ดี
ซึ่งประหยัดน้ำมันกว่าในตัวเบนซินไหมพี่เครื่องยนต์เบนซินไหม
ใช่ ต้องบอกว่าประหยัดมากนะแล้วก็
ประหยัดมากหรือว่าอาจจะอยู่ที่ว่าอัตราน้ำมันเนี่ยราคาน้ำมันดีเซลบ้านเราเนี่ย
โดย อันนี้เรา
ถูกกว่าเบนซินหรือเปล่า
ไม่ได้เทียบที่ราคาที่ค่าใช้จ่าย
ครับ เทียบเป็นลิตร
อันนี้เราเทียบเป็นลิตรนะก็คือจากที่ได้ลองมาเนี่ยก็คืออยู่ประมาณ18นะฮะ
ครับ ครับ
18ถึง16 17 18อยู่ราวๆเนี่ยแต่ว่าจากตัวเลขของทางโรงงานที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ทำได้อยู่ประมาณ 19.6 นะฮะแต่ทีนี้เวลาเราใช้งานทั่วไปหรือว่าเราใช้งานโดยปกติทั่วไปเนี่ยก็มีทั้ง
ครับ
ขับรถในเมือง
ครับ
นะฮะขับรถนอกเมือง
ครับ
แล้วก็อยู่ที่ เราขับขี่ด้วย
และทีนี้เรื่อง เครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยพี่
ฮะ
ซึ่งเราก็รู้อยู่ว่าเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยเสียงดัง
ครับ
ครับแล้วมาวางในมินิตัวนี้ครับเป็นไงบ้างพี่
แต่ว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยมันมีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องนะฮะก็คือพอเริ่มที่จะมาเป็นระบบ
ครับ
common rail
ครับ
นะฮะเริ่มที่จะมาเป็นระบบ common rail ปุ๊บเนี่ยเสียงเครื่องยนต์หรือว่ากลไกภายในเนี่ยมันก็จะเบาลง
ครับ
นะโดยเฉพาะตัวนี้เนี่ยมันก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซล common rail นะแล้วก็มีระบบเทอร์โบแปรผันเข้ามาช่วยในเรื่องของอัตราเร่งกำลังของเครื่องยนต์นะแล้วก็เรื่องของการบุเสียงบุอะไรขึ้นมาเนี่ย
ครับ ครับ บูดเสียงภายใน
นะฮะ
ห้องเครื่องใช่ไหมพี่ครับผม
ครับก็ถือว่าโอเคเวลาเราขับเนี่ยก็จะไม่ค่อยได้ยิน
ครับ
นะแล้ว ถ้าเราพูดถึงคนที่ขับมินิด้วยกันแล้วเนี่ยเวลาเข้าไปอยู่ข้างในแล้วเนี่ย เราจะเห็นว่า ข้างในเนี่ยมันจะดูไม่เหมือนรถยี่ห้ออื่นๆมันจะเหมือนคอกพิทเครื่องบิน
ครับ ครับ
นะจะมีวงกลมมีรอบเครื่องมีอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นกลมๆแล้วก็
ซึ่งสวิตช์ต่างๆเนี่ยจะเหมือนจะทำคล้ายๆเครื่องบินนะพี่
จะดูแล้วมันก็ ให้ความแบบสนุกสนานน่ะ
ครับ
มันแปลกตาดีครับแล้วก็ ในตัวนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งเนี่ยที่เรา ชอบหรือว่าประทับใจมันก็คือว่ามันมีเรื่องของเทคโนโลยีในเรื่องของการระบบความปลอดภัยเข้ามา
ตัวไหนบ้างครับพี่
ก็จะมีเรื่องของระบบ พวก ESP
อ๋อครับ
คือเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า
ครับ
ช่วยทำให้เราขับเนี่ยมันแม่นยำนะแล้วก็
เวลาขับเนี่ย เข้าโค้งแม่นยำ
เวลาเข้าโค้งหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะช่วยได้บ้าง
ครับ
นะฮะแล้วก็มีเรื่องของระบบช่วยเบรก
ครับ
ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันนะฮะแล้วก็
ซึ่งตอนนี้เป็นนวัตกรรมที่ค่ายรถต่างๆก็เริ่มเอามาใส่แล้วพี่ช่วยเบรก
ใช่นะฮะก็เป็นระบบพัฒนากันขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะ
ครับ ระบบช่วงล่างเข้าโค้งในส่วนของมินิเนี่ยซึ่งเป็นรถเล็กเนี่ยเข้าโค้งเนี่ยก็ถ้าใช้ความเร็วสูงเข้าโค้งเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ
ก็
มี understeer ไหมพี่ถ้าแบบใช้ความเร็วสูง
มันก็จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่เพราะว่าเรา
เพราะว่าเขาเซ็ตมาใหม่แล้วพี่
ฮะมันก็ลักษณะของเรื่องของการเข้าโค้งเนี่ยมันเรียกว่ามันพูดยากนะมันอยู่ที่เรื่องของผู้ขับขี่เนี่ยทักษะการขับขี่เนี่ยว่า
ทักษะการขับ
บางคนเนี่ยเบรกกลางโค้งเนี่ยก็จะบอกว่ารถเบรกไม่เข้าโค้งไม่ดีนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็คือเราต้องยกคันเร่งก่อนเข้าโค้งนิดนึงนะ
ครับ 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 ครับ
แล้วก็ค่อยเหยียบคันเร่งตอนอยู่กลางโค้งเข้ามา
ครับ
รถมันก็จะเกาะติดเข้าไป
อันนี้ก็อยู่ที่การขับของแต่ละบุคคลแล้วครับพี่
ที่เทคนิคการขับทักษะใช่ครับนะฮะแล้วก็แต่ถ้าพูดถึงจริงๆแล้วเนี่ย ช่วงล่างเนี่ยอาจจะ กระด้างไปนิดนึงคือเวลาแรงสั่นสะเทือนเนี่ย จากพื้นเนี่ยขึ้นมาถึงห้องโดยสารเนี่ย
ครับ
มันเร็วนิดนึง
เป็นเพราะอะไรพี่ตรงนี้
ก็ผมว่า
เป็นรถเล็กเปล่าแล้วก็ต้องเซ็ตช่วงล่างให้ได้แค่นี้
มันอาจจะได้ มันอาจจะเป็นให้อารมณ์สปอร์ตก็ได้ส่วนหนึ่งนะฮะ ก็แต่ว่าถือว่า
ซึ่งก็เหมือนรถสปอร์ตทั่วไปที่ต่ำ
ที่มันจะหนึบจะที่มันจะ
แต่ค่อนข้างที่จะกระด้าง
กระด้างนิดหนึ่งอะไรพวกนี้ ครับผม
และภาพโดยรวมของมินิคูเปอร์ดีเซลตัวนี้พี่โต้คิดว่าไงพี่
ถ้าพูดถึงแล้วเนี่ย เมื่อเราเทียบกับ รุ่นเก่าๆที่ใช้เครื่องยนต์เบนซินแล้วเนี่ยถือว่า ตัวนี้เป็นรถที่น่าใช้คันหนึ่งนะ
ครับ
ถ้าเราเทียบกับเครื่องยนต์เบนซินนะ
ครับ
หมายถึงว่าในเรื่องของความประหยัด
ครับ
นะฮะ
ก็เอามาเป็นรถคันที่สองขับสนุกได้ขับไปช้อปปิ้งจ่ายตลาดอะไรก็ได้ขับไปเที่ยวก็ได้
อ่าฮะ ครับ อ่า ได้ครับ ใช่ครับ
ครับและนี่ก็คือเรื่องราวของมินิคูเปอร์ดีครับซึ่งถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถไปทดลองขับได้ตามโชว์รูมทั่วไปนะครับและวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสนามไดกอล์ฟพายขับครับซึ่งอยู่ใกล้ทางด่วนศรีสมานนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำในครั้งนี้ครับสัปดาห์หน้าครับพบกับออโต้วาไรตี้กับเราสองคนใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย ออโต้ล็อกอะลาร์ม อเมเจอร์กรุ๊ป
บริษัทนิสสันมอเตอร์ประเทศไทยจำกัด จัดกิจกรรมสานสัมพันธ์ลูกค้านิสสันเทียนา Golf Challenge 2013 เพื่อเปิดโอกาสให้นักกอล์ฟสมัครเล่น และเป็นเจ้าของนิสสันเทียนาได้สัมผัสประสบการณ์กอล์ฟกับสนามกอล์ฟชั้นนำของประเทศ และผู้ชนะในแต่ละสนามจะได้รับสิทธิ์ไปแข่งขันรอบชิงชนะเลิศณสนามชั้นนำระดับโลก สนามเนวาน่าบาหลีกอล์ฟคลับประเทศอินโดนีเซีย เริ่มแข่งสนามแรกวันที่ 28 มกราคมนี้ ดาวน์โหลดใบสมัครได้ที่ www.nissan.co.th
สปอร์ตสกู๊ป นำเสนอโดย Top Most Auto Import พระราม 2 บริษัท Top Most Auto Import พระราม 2 ผู้จำหน่ายรถยนต์และรถจักรยานยนต์นำเข้าจากต่างประเทศครับ จัดโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าที่เลือกซื้อรถจากทาง Top Most ในช่วงปี 2556 นี้ โดยการรับประกันรถยนต์ให้นานถึง 5 ปีเลยทีเดียว หรือที่ระยะทาง 400,000 กิโลเมตร พร้อมรถสไลด์ฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมง กรณีรถเสียฉุกเฉินพร้อมรับประกันอะไหล่แท้ 6 เดือน และรับประกันงานซ่อมถึง 1 ปี และยังจัดรถยนต์ชั้นนำจำหน่ายในราคาสุดพิเศษสำหรับผู้ที่ชื่นชอบรถยนต์นำเข้า มาให้เลือกกันอย่างจุใจกว่า 150 คันครับ ทาง Top Most Auto Import ยินดีให้คำตอบทุกข้อซักถามครับ สปอร์ตคลินิก
เมื่อเราคลึง บริเวณหรือนวดบริเวณต้นขาด้านหน้าแล้วนะครับ เราจะทำการนวดบริเวณกล้ามเนื้อตรงขาหนีบเลยนะครับโดยให้นักกีฬานะครับ งอเข่ามานะครับลักษณะนี้ระหว่าง บนหน้าขาเรานะครับมืออีกข้างหนึ่งนะครับเราจะ กดบริเวณตรงด้านข้างตรงขาหนีบนะครับ กดนะครับทิศทางจาก รอยต่อตรงนี้ไปนะครับยาวจนถึงตรงจุดเกาะต้นของกล้ามเนื้อเลยนะครับ เราจะไล่ไปครับเบาๆก่อนนะครับ เบาๆก่อนนะครับเบาๆก่อน เบาๆก่อนนะครับคลึงนะครับ น้ำหนักเราต้องเบาๆครับคลึงจุดเกาะนะครับจุดเกาะของกล้ามเนื้อยาวไปเลยครับ และในขณะเดียวกันนะครับเราจะเน้นนิดๆนะครับเน้นลึกๆนะครับบริเวณขาหนีบนะครับ เหมือนกับเรา กดและดันขึ้นลักษณะนี้นะครับเราไม่ได้กดแบบนี้นะครับเรากดดันขึ้น ลักษณะนี้ครับกดดันขึ้น ครับ จากบนลงล่างจากล่างบนนะครับสลับกันนะครับ สลับกันไปเรื่อยนะครับ ครับหลังจากนั้นนะครับเราจะใช้ โลชั่นนะครับ การนวด นักกีฬาที่มีอาการตึงบริเวณขาหนีบนะครับมันเราต้องใช้ การนวดหลากหลายหลายมัดนะครับจะเห็นได้ว่าเริ่มจากสะโพก หน้าขาและก็ขาหนีบนะครับเพราะฉะนั้นการนวดที่ดีจะต้องนวดให้ครบทุกมัดนะครับ
สำหรับใครที่ต้องการชมคลิปรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถเข้าไปได้ที่ www.facebook.com/mondaynightv ค่ะ เข้าไปติเข้าไปชมเข้าไปกดไลค์พูดคุยกับเราสองคนได้นะคะ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพิพิธภัณฑ์ชาวบางกอกที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำในวันนี้ค่ะสำหรับสัปดาห์หน้า